หลังเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานด้วยแหวนเพชร 15 กะรัตเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
ล่าสุดค่ะในวันที่ 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมา คู่รักสุดหวานอย่างใหม่ดาวิกา และเต๋อฉันทวิชช์ก็ถือฤกษ์งามยามดี จูงมือกันเข้าพิธีวิวาห์เรียบร้อยแล้วท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก ที่มีครอบครัว เพื่อนสนิททั้งในและนอกวงการมาร่วมแสดงความยินดีค่ะ โดยก็มีการปล่อยคลิปโมเมนต์สุดพิเศษขณะที่บ่าวสาวป้ายแดง เดินจูงมือกันมาบนทางดอกไม้ มีแขกผู้มีเกียรติช่วยกันโปรยปรายสองข้างทางเจ้าชายเจ้าหญิงในเทพนิยาย
ดุจ
โดยงานนี้ก็มีภาพของคู่สามีภรรยาอย่างฮาน่าพร้อมด้วยฮิวโก้จุลจักรที่มาร่วมงานแต่ง ทางช่อง DN2Party ก็ขอร่วมแสดงความยินดีกับพี่เต๋อและน้องใหม่ด้วยนะคะ
เธออยากฟังเพลงอะไร จงลืมว่าสุดท้ายเราจูบกันเมื่อไร ที่รัก จับมือฉันซบลง ตรงไหล่ จะบอกว่าฉันมีตัวเรืออยู่สองใบ ที่ไปได้ไกล ฟ้าทุกดวงดาวอยู่ตรงนั้นแค่สองเรากำหนดเอง เธออยากฟังเพลงอะไร
Yeah, I love that. Thank you.
Congratulations.
Thank you so much.
เยี่ยม เยี่ยมมาก
จะร้องไห้
ต้องนะ
มาแล้วไหม มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวนะโอเคนะ หนึ่ง
หัวจะแตกไหม
มานาน
มีค่าคนได้ รถมา พี่ผา
ทำไมเหมือนเตรียมเป็นยังไง ตอนรับเห็นออกมาอยู่คนเดียวเลย
เออใช่เตรียมปะเนี่ยเตรียมเปล่าเตรียมปะเนี่ย พี่ก้าวผลักเข้ามาเลยค่ะ มาแย่งพี่ก้าวผลักเข้ามาเลยเหรอ
เธอพาอีกไปแล้ว
ไปแล้ว Congratulations
ยินดีด้วยนะคะ
Yeah, let's dinner.
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ